ไปคุยกับป้าเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะป้าหนูขอโทษนะคะเฮ้ยจะไปขอโทษทำไมดูก็รู้แล้วว่าเป็นคนสวนที่นี่อ่ะเจ้าของที่อยู่ไหนอ่ะรีบบอกฉันมานะฉันจะได้รีบคุยธุระแล้วก็กลับกลับสักทีเสียเวลาเขาไม่อยู่หรอกเขาไปในเมืองลูกแล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมาไม่รู้นี่เป็นขี้ข้าภาษาอะไรเนี่ยเจ้านายไม่อยู่นี่ตอบอะไรไม่ได้เลยเหรอไม่ดีเฝ้า ยนี่แกเถียงฉันเหรอแกจะไปพูดกับป้าเขาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยป้าหนูขอโทษนะคะโอ๊ยแกแกแกพาฉันมาที่ไหนเนี่ย ก็ป่าทางก็ลําบากใจเย็นๆหน่อยแกจะมีคนอยู่หรือเป่ามาตอนเนี้ยนั่นไงตรงนู้นนายมีคนอยู่อะ่ะไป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 ดูดิ พี่อ่ะเขาอยู่ไหมนี่ป้าฉันถามไม่ได้ยินหรือไงนี่แกไปคุยกับป้าเขาอย่างี่ได้ไงอะ่ะป้าหนูขอโทษนะคะห้ยจะไปขอโทษทำไมดูก็รู้แล้ว,ว่าเป็นคนสวนที่นี่อเจ้าของที่อยู่ไหนอะรีบบอกฉันมานะฉันจะได้รีบคุยธุระแล้วก็กลับกลับสัทีเสียเวลาเขาไม่อยู่หรอกเขาไปนในเมนืองลูก แล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมาไม่รู้นี่เป็นขี้ข้าภาษาอะไรเนี่ยเจ้านายไม่อยู่นี่ตอบอะไรไม่ได้เลยเหรอบไ,ไดีเฟ้าพวยนี้แกเถียงท่านหรอแกจะไปพูดกับป้าเขาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยป้าหนูขอโทษนะคะพรุ่งนี้หนูขออนุญาตมาใหม่นะคะขอบคุณค่ะถ้าพรุ่งนี้มาก็ไปหาเขาที่บ้านนี่ค่ะเดี๋ยวนี้ ว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขามีลูกชายยังโสดด้วยนะโสดแล้วไงแกคิดจะทําอะไรเนี่ยฉันก็คิดจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะพภยบ้านเนี้สิแกคิดอะไรบ้า,บาๆเนี่ยแกไปๆปไปทำงานเพอเจอใหญ่แล้วสวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหมคะสวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับสวัสดีค่ะคุณคือผมแม็กครับเป็นลูกเจ้าของบ้านหลังนี้ครับมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับคือพอดีฉันมาติดต่อซื้อที่แถวนี้นะคะซื้อที่เหรอครับใช่ค่ะเออคุณแม็กพอมีเวลาจะคุยธุระกันตอนนี้ไหมคะหรือว่าตอนเย็นเออนัดกินข้าวคุยธุระกันก็ได้นะคะคุยตอนนี้ก็ได้ครับยังไงเดี๋ยวเชิญพวกคุณสองคนเข้าด้านในก่อนดีกว่านะครับได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณสองคนนัน่งตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำมาให้ได้เลยคะ่ะขอบคุณนะ,ะเชิญคะแกนี่มันน่าเกลียดจริงๆน่าเกลียดอะไรของแกก็ <c oughs> แกมึงรู้จักเขาแล้วก็ไปเกาะแกเขาอะ่ะโอ้ยแกนี่มันคิดอะไรสั้นๆชาน่ะคิดไปไกลกว่านั้นเยอะเลยแกคิดอะไรของแกแกลองคิดดูนะ ลูกชายคนเดียวของที่นี่เจ้าของที่มีที่ไม่รู้ต้องกี่ร้อยไร่เงินทองไม่รู้ต้องเท่าไหร่แล้วคุณแม่ของฉันน่ะก็เป็นเจ้าของทุกอย่างสุดท้ายแล้วะ่ะฉันก็ต้องมาใช้ชีวิตบนกองเงินกองทองที่นี่อยู่อย่างสุขสบายแน่นอนแก่นี่มันฉันเลือเหนื่อยใจจริงๆเลยแล้วตรงนี้ฉันก็ต้องทำ็นสนามก นี่ครับน้ำยขอบคุณค่ะคโครงการ,รที่คุณเสนอมาเนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนนะครับว่าจะยอมแบ่งที่ขายกับพกคุณไหม ยินดีค่ะหวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะคะบครับ่ะออคุณแม่คะคุณแม่พ่อจะมีเวลาแม่คะเราไปทําความรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ดีไหมคะเย็นนี้ผมมีธุระแล้วครับต้องขอโทษด,ด้วยนะครับออส่วนเรื่องโครงการเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะครับที่เห็นแก่ชาวบ้านขนาดเนีย้ยังไงผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนแล้วกันนะครับ ค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะคะครับผมขอตัวกลับก่อนค่ะอันนี้น้ำบัตรครับขอบคุณครับส่วนอันนี้น้ำบัตรของน้ำตาลนะคะนี่ค่ะขอบคุณครับค่ะแล้วเจอกันนะคะครับผม แหมวันนี้อัปเกรดมาอยู่บ้านหลังใหญ่เลยนะนี่ฉันมาหาคุณแม็กน่ะเขาอยู่ไหมนี่แกไม่เป็นไรฉันจะไม่โกรธนะวันนี้เพราะอีกหน่อยอ่ะพอฉันเข้ามาเป็นสไพรบ้านหลังนี้เมื่อไหร่อ่ะฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย ครับอยู่นี่ครับเอ้าคุณน้ำตาลมาได้ยังไงครับเนี่ยก็ตั้งใจมาหาคุณแม็กเนี่ยละค่ะตั้งใจมาหาผมใช่ค่ะเรามีนัดก,กันหรอครับคือพอดีน้ำตาลมีเรื่องจะให้คุณแม็กช่วยหน่อยอะคะ่ะพอดีวันนี้เป็นวันหยุดของน้ำตาลนะคะอยากจะให้คุณแม็กพาไปเที่ยวหน่อยอะคะ่ะ อ๋อเอ่อผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือวันนี้ผมนัดคุณแม่ไว้แล้วครับว่าจะพาท่านไปทําบุญที่วัดสักหน่อยครับอ๋อพอดีเลยค่ะพอดีน้ำตาลก็อยากจะไปทาบุญที่วัดเหมือนกันพาน้ำตาลไปด้วยเลยนะคะคุณพ่อคะดีเลยครับได้สิผมจะได้ฝากคุณน้ำตาลเนี่ยดูแลลูกสาวผมด้วยเออเออ อ๋อเรขึ้นมาได้พอดีเลยค่ะตอนบ่ายน้ำตาจะต้องพาตูนไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะคะโอ้ยเสียดายจังเลยจะให้ยังไงน้ำตาลขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะแหมเสียดายจังเลยนะครับคิดว่าคุณน้ำตาเนี่ยจะได้ทำความรู้จักกับแม่ผมและก็ลูกสาวผมเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะเสียดายมากเลยเอาไว้โอกาสหน้านะคะได้ครับค่ะ มีลูกเล้งหวอนเนี่ยแม่มเชิญครับเดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่านะครับ ไปค่ะอ,อากาศดีจังเลยนะคะเดี๋ยวคุณสองคนนั่งรองตรงนี้ก่อนนะครับค่ะคุณพ่อค่ะคุณย่าให้มาตามค่ะได้สิจ๊ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับไปหาคุณแม่ก่อนได้ค่ะอย่าไปนานนะครับนี่ป้าสองคนมาทำอะไรกันเหรอคะ เด็กบ้าแกเรียกใครว่าป้ายะนี่แกจะไปดูเด็กทำไม,มโทษนะคะหนูชื่ออะไรนะคะลูกหนูชื่อกีวีค่ะกี่ขวบแล้วเนี่ยจะก้าขวบแล้วค่ะอะมาพอดีเลยแขกมาบ้านอะไปเอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยสิคุณย่าฮะคุณย่าใช่ฉันเป็นย่าของกีวีใช่ครับ นี่คุณแม่ของผมเองคุณแม่ของคุณแล้วทำไมถึงไปทำงานในสวนแบบนั้นละคะท่านก็ทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเป็นเจ้าของสวนทำสวนเองก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ครับก็ไม่รู้นี่นาะใช่หนูไม่รู้หรอกแต่หนูก็ไม่ควรจะดูถูกคนอื่นว่าทำไร่ทำสวนนะหนูขอโทษนะคะป้าหนูขอโทษทำไม หนูไม่ได้ทําอะไรผิดหนูไม่ได้ดูถูกใครหนูน่ารักหนูรู้จักการรเทศะไม่เหมือนใครบางคนหนูขอบคุณนะคะหวังว่าคุณป้าคงไม่โกรธหนูสองคนจนยกเลิกโครงการที่คุยกันไว้นะคะไม่หรอกจ้ะป้าแยกแยะออกว่าเรื่องอะไรควรโกรธเรื่องอะไรไม่ควรโกรธใช่ครับคุณแม่ผมเขารู้ครับว่าอะไรควรทำ ไม่ควรทำขอบคุณค่ะเรื่องโครงการป้าฟังจากแม็กมาหมดล้วป้าคิดว่ามันน่าจะสร้างประโยชน์ให้ชาวบ้านได้มากอยู่ป้าเห็นด้วยจะ้ะจริงเหรอคะคุณแม่เห็นด้วยเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะไม่สนิทอย่าเรียกแม่ดีกว่าจะ้ะแ,แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องโครงการฉันมีข้อแม้อย่างหนึ่งจะ้ะข้อแม่อะไรคะเรื่องโครงการฉันขอให้หนูตูนเป็นคนดูแลฉันถึงจะยอมแบ่งขายที่ให้ อา้าทำไมทำแบบนั้นล่ะคะคนเห็นแกตัวอย่างเธอฉันคงไม่ฝากชีวิตชาวบ้านไว้ในมือเธอหรอกนะนี่ป้าว่าฉันหรอคะแล้วแต่จะคิดเดี๋ยวน้ำตายัง่คุยธุระักับป้าไม่เสร็จเลยจะไปไหนอะ่ะไม่เป็นไรหรอกจ้าเดี๋ยวป้าให้แม็กไปส่งก็ได้จ้ะขอบคุณมากค่ะ แล้วเรื่องข้อเสนอของป้าหนูจะว่ายังไงจ๊ะคงต้องเสนอบริษัทก่อนค่ะตามสบายเลยจ้ะป้าฝักเลยนะได้ค่ะป้า